Stand by me. Hi hi. สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล สวัสดีครับตวง รอขนมอยู่นะครับ วันนี้จะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการแสดง จริงๆแล้ว ฮัลโหล สวัสดีเพื่อน วรฉัตรเลิศมานพ <laughs> เอ่อ จะมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคการแสดง จริงๆแล้วน่าจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่กับอาชีพการแสดงอย่างเดียวนะ แต่เป็นประโยชน์ต่อทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ ก็คือเรื่องของการสังเกต เรื่องของการสังเกต เวลาที่เราจะมีวัตถุดิบทางการแสดงได้ เช่น วัตถุดิบทางการแสดงคืออะไร เอางี้ก่อนดีกว่า วัตถุดิบทางการแสดงก็คือสีหน้า ท่าทาง น้ำเสียง พวกนี้ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่เราคัดสรรมาเพื่อสร้างตัวละครทั้งหมด แล้วก็ เอ่อ อืม แล้วก็วัตถุดิบพวกนี้แหละ เราจะเอามาปรุงในบท เพื่อทำให้ตัวละครมีรสชาติ มีชีวิตขึ้นมาในแบบที่บทประพันธ์ได้บอกไว้ ซึ่งมันก็จะผสมสามอย่างเข้าไป จินตนาการของคนเขียนบท จินตนาการของผู้กำกับ แล้วก็จินตนาการของนักแสดงใช่ไหม ที่ในส่วนนักแสดงเราทำอะไรกันบ้าง ในส่วนของนักแสดงนะครับ อันนี้ก็คือบท เนี่ยบท เวลาทำบทเนี่ย ก็จะประมาณเนี้ย อ่าอ่ะ อย่างตอนที่ไปหาน้ำพิงที่โรงพยาบาล อำพลไปหาน้ำพิงที่โรงพยาบาล เนี่ย มันก็จะมีการกระเถิบเข้าไปใกล้ เห็นไหม อันนี้เราก็ดีไซน์ไว้ว่า ใกล้อีก แน่ใจเหรอ เดี๋ยวพี่ก็ทิ้งผมไปอีก ตัดพ้อก็คือแบบสีหน้าแบบตัดพ้อ ใกล้อีก เอ่อ ผู้ชายมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะ <laughs> กูนี่ไงรักมึง <laughs> อันนี้เป็นภาษาส่วนตัวนี่เป็นภาษาส่วนตัวไม่เกี่ยว ใกล้อีกให้เวลารักษาความรู้สึกพี่ไปก่อนเถอะ ซับเทคในหัวก็คือความคิดในหัวคือไม่เป็นไรผมรอได้ อืม นั่นแหละประมาณเนี้ย ก็คือเราเราจะผมจะดีไซน์ไว้ อ่าดีไซน์ไว้หลายแบบแล้วก็ไปดูหน้าเซตอีกทีหนึ่งว่าเหมาะสมกับ choice ไหน แล้วแต่เราจะเลือกเลือกเลือกใช้อย่างเงี้ย บทเยอะมากจำได้ยังไงง่ายมากครับอ่านบทเนี่ย ก็อ่านสัก ถ้าอ่านสัก ร้อยรอบ ก็จำได้แล้ว อืม อ่านนิดเดียวก็จริงๆอ่านสักประมาณหกสิบครั้งก็จำได้แล้วนะบท อยากไปถ่ายแล้วอยากให้อยากดูเหมือนกันตัวผมเองก็อยากดูผลงานตัวเองเหมือนกัน <laughs> ยิ่งเห็น feedback ดีด้วยยิ่งอยากดูเข้าไปใหญ่เลย โอเคกลับมาที่เรื่องเทคนิคการสังเกต เวลาเราสังเกต เพื่อสังเกตคนคนจริงๆมนุษย์จริงๆที่ใช้ชีวิตกันอยู่ทั่วไปเนี่ย เพื่อที่จะเอา สิ่งที่เห็นมา จดบันทึกไว้แล้วเอามาเลือกสรร เลือกว่าจะใส่ไว้ใน ช่วงไหนของตัวละครบ้าง ยกตัวอย่างเช่นว่าวิธีการสังเกตก่อนวิธีการสังเกตก็คือเราสังเกต ขั้นแรกเราสังเกตอิริยาบถใหญ่ก็คือ ยืนนอนนั่งเดิน ทีนี้อิริยาบถย่อยก็คือเป็นท่วงท่าในการยืนเช่นสมมุติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ลักษณะการยืนของเขาก็คืออิริยาบถใหญ่การยืนของเขาคืออิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยก็คือเช่นปลายเท้าชี้ออกแอนสะโพกไปทางด้านซ้ายเอามือเท้าเอว หัวเอียงคอเอียง สีหน้าขมวดคิ้ว เอ่อหน้าอกหายใจกระเพื่อมแบบ ไม่ถี่แต่แผ่วๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสังเกต movement พวกนี้ไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วเราก็พยายาม copy เขา พอเราพยายาม copy เขาเสร็จมันจะเกิดความคิดในใจเรายกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าทุกคนลอง copy หน้าผมนะ ลอง copy หน้าผมนะทุกคนจะมีความรู้สึกภายในที่ ที่มันที่มันเชื่อมโยงกับสีหน้าแบบนั้น ลองดูห้า สี่ สาม สองลองขมวดคิ้วพร้อมกัน มันจะรู้สึกถึงความตึงเครียดบางอย่าง ผุดขึ้นมาในอกทันที ทีนี้ลองเปลี่ยนขั้วตรงข้ามจากขมวดคิ้วเปลี่ยนเป็นยิ้ม ทันทีที่เราเปลี่ยน movement เปลี่ยนอารมณ์ ความรู้สึกภายในเราก็แปรปรวนเหมือนกันเป๊ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลย เนี่ย อันนี้คือ อันนี้ก็คือการ การซึมซับภายนอกเพื่อหาความรู้สึกภายในที่มันเกิดขึ้น วิธีนี้ก็จะช่วยให้เรามีรายละเอียดในตัวละครเยอะขึ้น จะทำให้ตัวละครมีชีวิตเยอะขึ้น อืม ประมาณนั้น ประมาณนั้น งานแสดงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะฝึกฝน จริงๆแหละ มันทุกอาชีพแหละ ทุกอาชีพที่ผลิตผลงานออกมาดีส่วนใหญ่แล้วผ่านการคิดมาอย่างดีทั้งนั้น อ่ะ ทีนี้แล้วการสังเกตแบบนี้ จะไปช่วยอะไรคนอื่นได้ จริงๆแล้วการสังเกตแบบนี้ทำให้เราเห็นรายละเอียดในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เพราะว่า โดยปกติแล้วคนทั่วไปเนี่ย จะไม่ค่อยสังเกตรายละเอียด แต่จะด่วนสรุป ก็คือว่าเห็นปุ๊บเชื่อปั๊บ เขาบอกปุ๊บเชื่อปั๊บ แค่เขาดูดีหน่อยเชื่อเขาเลย แต่ถ้าเรามีสายตาของการสังเกต เราจะเกิดการตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ไอ้นี่เป็นยังไง ไอ้นี่ทำไมทำแบบนี้ มัน มัน มันจะเกิดกระบวนการคิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันทำให้ถ้าเราเอา เอาการสังเกตไปอยู่ในงานของเรา ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็แล้วแต่ เราจะเจอเหลี่ยมมุมที่คนที่ไม่ได้สังเกตมองไม่เห็น ประมาณนั้น ประมาณนั้น ฮู้ ไปละ พอละ <laughs> ไลฟ์แค่นี้ละ ไม่มีอะไร ผมก็ ทักทายปกตินะครับ เจอกันทุกคน บายบาย นะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าได้ถ่ายแล้วจะได้ออนเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวนะจ๊ะ เนาะ โอเค see you bye.